สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบคุณครูลูกปัดนะคะ ในวิชาดนตรีค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่อง ประเพณีไทยกับดนตรีท้องถิ่นภาคกลาง จะมีความหมายอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ
ประเพณีท้องถิ่นภาคกลาง พื้นที่ภาคกลางมีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะกับการทำเกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย รักความสนุกสนาน และอยู่กันแบบพึ่งพาอาศัยกัน ประเพณีท้องถิ่นภาคกลางจะเกี่ยวข้องกับความเชื่อ การเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การทำบุญตักบาตรหรือเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ เช่น ประเพณีแข่งเรือ ประเพณีกวนข้าวทิพย์ ประเพณีรับบัว ประเพณีตักบาตรดอกไม้ และประเพณีลอยกระทง เพลงที่ใช้ในประเพณีท้องถิ่นภาคกลาง เพลงพื้นบ้านภาคกลางจะใช้ภาษากลางเป็นภาษาถิ่น ซึ่งอาจมีสำเนียงต่างกันในแต่ละจังหวัด ลักษณะของบทเพลงเป็นการขับร้องโต้ตอบกันเช่น เพลงเรือ เพลงอีแซว เพลงลำตัด ซึ่งแต่ละประเพณีจะมีการขับร้องบทเพลงที่แตกต่างกันไปตามความเหมาะสม ตัวอย่างพิธีรับบัวที่นำเรือพายออกมารับดอกบัวจากผู้ที่โยนดอกบัวลงมาที่เรือ และมีการร้องลำตัดหรือเล่นเพลงเรือโต้ตอบกันอย่างสนุกสนาน บทบาทของดนตรีในประเพณีท้องถิ่นภาคกลาง มีขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความครึกครื้นเป็นกันเอง เครื่องดนตรีที่นำมาใช้จึงเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่บรรเลงให้เกิดความสนุกสนาน เช่น กลองยาว ฉิ่ง ฉาบ และกรับ การบ้านให้นักเรียนทำกิจกรรมท้ายบทที่ 5 นะคะ
ค่ะเราก็ได้ทราบความหมายกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ในครั้งต่อไปคุณครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร มาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย